ตอนนี้ค่ะต่างประเทศกำลังจับตาประเทศไทยนะ เพราะว่าจะมีการจัดงานในช่วงส่งท้ายปีประจำปี 2024 เพื่อที่จะเตรียมต้อนรับปีใหม่ค่ะ โดยประเทศไทยได้ออกมาเปิดเผยว่าจะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ Thailand Winter Festival โดยจะเป็นการยกเทศกาลประเพณีไทยสู่งานเทศกาลระดับโลกค่ะ โดยล่าสุดทางด้านกระทรวงการท่องเที่ยว ก็ได้ออกมากระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงปลายปี เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนี้นะคะ บอกว่าเป็นช่วง High Season ที่พร้อมแล้วที่จะผลักดันประเทศไทยสู่ World Class Event Hub เป็นเทศกาล Thailand Winter Festival 2024 โดยในปีนี้ได้มีการจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Seven Wonders of Thailand ซึ่งเรามาดูกันนะคะ 7 ประเพณีที่ได้รับการคัดเลือกมาแล้ว จะมีเทศกาลประเพณีอะไรกันบ้าง ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามีประเทศข้างๆเนี่ยต้องการจะลอกเลียนแบบประเทศไทย เรียกว่าไม่กระพริบตาเลยทีเดียวแหละ อันดับแรกก็คือเทศกาลลอยกระทงค่ะ เขาบอกว่าเป็นประเพณีที่ได้รับการคัดเลือกมาแล้ว เป็นการสะท้อนความเป็นไทยอย่างสร้างสรรค์ จากอัตลักษณ์ท้องถิ่น บนรากฐานวัฒนธรรม ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้มาเที่ยวไทยได้ทุกๆจังหวัดทั่วประเทศ โดยจะมีการจัดงานสีสันแห่งสายน้ำ มหกรรมลอยกระทง ที่คลองผดุงกรุงเกษม มีการจัดงานลอยกระทงวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ช่วงวันที่ 14-16 พฤศจิกายน รวมถึงมีประเพณีเผาเทียนเล่นไฟ ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ วันที่ 8-18 พฤศจิกายนนี้ ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย และอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย นอกจากนี้ยังมีประเพณียี่เป็งที่จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 14-17 พฤศจิกา และก็มีประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปจำนวน 1,000 ดวงที่จังหวัดตากค่ะ บริเวณริมสายธารลานกระทงทรายเชิงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี และยังมีประเพณีลอยกระทงกาบกล้วย เมืองแม่กลองจังหวัดสมุทรสงคราม ที่บริเวณสองฝั่งแม่น้ำกลอง แล้วก็ยังมีประเพณีสมมาน้ำคืนเพ็ง เสงประทีปของจังหวัดร้อยเอ็ดอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้อีกงานหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลย ก็คือเทศกาลเคาน์ดาวน์นั่นเองค่ะ โดยเขาบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง ตั้งแต่ช่วงคริสต์มาส จะมีการจัดแสดงแบบยิ่งใหญ่ตระการตา ทั้งพลุและแสงสีเสียงแบบสื่อผสม มีการแสดงดนตรีจากศิลปินที่มีชื่อเสียง การแสดงทางวัฒนธรรม ไปจนถึงการขึ้นปีใหม่แบบไทย นั่นก็คือการสวดมนต์ข้ามปี รวมถึงการทำบุญตักบาตรค่ะ จะมีงาน Amazing Countdown มีงานไอคอนสยาม Amazing Thailand Countdown Central World Bangkok Countdown Amazing เชียงใหม่ Countdown เชียงใหม่ Countdown และสุพรรณบุรี Festival 2024 นอกจากนี้นะคะ ยังมีกิจกรรมในเชิงกีฬา Amazing Thailand Marathon Bangkok Hoka เชียงใหม่ Thailand by UTMB แล้วก็มีบางแสน 42 โคราชมาราธอน 2024 เบตง 21 International Half Marathon ยังไม่หมดนะคะ ยังมีกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรม ที่จะนำเสนออัตลักษณ์ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นงานมหัศจรรย์งานช้างจังหวัดสุรินทร์ งานใส่ไทยเฟสติวัลที่จังหวัดอุบลราชธานี และงานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสที่จังหวัดสกลนครด้วยค่ะ นอกจากนี้พลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือเทศกาลอาหาร จะมีมหกรรมอาหาร Food Festival ที่กรุงเทพมหานคร เทศกาลปลาร้าหมอลำอีสาน to the World ที่จังหวัดขอนแก่น มี Northern Coffee Gathering 2024 ที่จังหวัดเชียงใหม่ และ Hidden Gems Food Festival ที่กรุงเทพมหานครด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีงานที่หลายๆ คนรอคอย นั่นก็คือเทศกาลดนตรี เขาบอกว่าจะเต็มไปด้วยกิจกรรมทางดนตรีที่มีความคึกคักอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงาน Wonder Fruit ที่จังหวัดชลบุรี Rolling Loud Thailand 2024 Legend สยามพัทยา เชียงใหม่ งาน Big Mountain จังหวัดนครราชสีมา และยังมีเทศกาลดนตรีนานาชาติมหรสพที่จังหวัดปทุมธานีด้วยค่ะ นอกจากนี้เทศกาลแสงสีก็ไม่เบานะคะ จะมีการจัดมหาปรากฏการณ์แสดงแสงเสียงพลุโดรนสุดยิ่งใหญ่ ที่ชื่อว่างานวิจิตรเจ้าพระยา 2024 บริเวณสถานที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสะพานพระราม 8 อาคารสำนักงานราชนาวิกสภา ป้อมวิชัยประสิทธิ์วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร สะพานปฐมบรมราชานุสรณ์ อาคารสุนันทาลัย ไอคอนสยาม สะพานพระปกเกล้า เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ และยังมีงานเทศกาลแสงสีอื่นๆ อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Awaken Bangkok ที่ย่านเมืองเก่าพระนครกรุงเทพ Night at the Museum Festival ที่มิวเซียมสยาม และพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้กว่า 24 แห่งทั่วกรุงเทพ และยังมีเทศกาลพลุนานาชาติ พัทยา International Firework Festival 2024 เลียบชายหาดพัทยาที่ชลบุรีอีกด้วยค่ะ โดยการจัดงานสำคัญในครั้งนี้นะคะ เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างมาก และจะเป็นการผลักดันการท่องเที่ยวไทยให้ไปสู่ตลาดโลก พร้อมกับการก้าวเป็นผู้นำของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยปัจจุบันนี้ค่ะ รัฐบาลไทยบอกว่าได้ดำเนินการผ่านนโยบาย Ignite Thailand Tourism ผ่านการส่งเสริมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของไทย โดยการจัดเทศกาล กิจกรรมและอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการ รวมถึงเป็นการต่อยอดต้นทุนทางวัฒนธรรม ส่งมอบอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของเสน่ห์ไทย ไปยังนักท่องเที่ยวต่างชาติ และที่สำคัญคือการแสดงความพร้อมรวมถึงศักยภาพของประเทศไทย ในการรองรับการจัดอีเวนต์ขนาดใหญ่ ที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทย ที่เป็นหมุดหมายสำคัญ ในฐานะที่เป็น World Festival Destination และนอกจากนี้นะคะได้มีการผลักดันประเทศไทยเข้าสู่การเป็น World Class Event Hub โดยการยกระดับประเพณีไทย สู่งานเทศกาลระดับโลก หรือว่า Local to Global จะมีการจัด festival หลากหลายรูปแบบ มีการดึงงานอีเวนต์ดนตรีกีฬาระดับโลก จะให้เข้ามาจัดงานในประเทศไทยค่ะ โดยจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ให้เกิดการขยายวันพัก และก็เพิ่มการใช้จ่ายเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เพื่อกระตุ้นเม็ดเงินให้หมุนเวียนในเศรษฐกิจ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศสู่สายตานักท่องเที่ยวทั่วโลก โดยล่าสุดค่ะสำหรับการจัดงาน Thailand Winter Festival 2024 คาดว่าจะสร้างบรรยากาศการเดินทางท่องเที่ยว และยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ส่งความสุข และก็ความประทับใจให้กับชาวไทย และเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยในช่วงปลายปีนี้ และจะมีการจัดยาวต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีพุทธศักราช 2568 นอกจากนี้คาดว่าจะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย ให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ซึ่งในการส่งเสริมประเพณีไทยไปสู่สายตาของชาวโลกเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ว่าประเพณีไทยหลายๆ ประเพณีเรียกว่าทุกๆ ประเพณี ก็ควรที่จะมีการสงวนและเก็บเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคนไทยและประเทศไทยเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เกี่ยวกับการจัดงานปีใหม่ ดึงงานเทศกาลประเพณีไทยให้ไปสู่สายตาชาวโลก อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ